ใครๆที่นี่เขาเรียกฉันว่าเสือฝ้าย นายอยากเป็นเสืออย่างนั้นหรือ
ครับ
ถ้าไอ้ใบมันไม่รับรองให้นาย ฉันก็ไม่รับนายเข้าพวกหรอกนะ พระปรุหนังอยุธยา นายมันก็มีของดีเหมือนกันนี่หว่า